เป็นธรรมดาของคนโดยทั่วไปใครๆก็อยากจะหนีร้อนไปพึ่งเย็น แล้วที่ใดเล่า ที่มีแต่ร่มเงาของพระผู้เป็นเจ้า โดยที่ไม่มีร่มเงาอื่นใด ท่านเป็นคนหนึ่งไหมที่มุ่งหวังจะได้พบมัน ใต้ร่มเงาอิสลาม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องครับมีคำที่เขาแซวกันเล่นหรือจะเป็นจริงก็ไม่ทราบได้ครับแต่มีเคยได้ยินกันบอกว่า มีพี่น้องมุสลิมเราเนี่ยเข้าไปในร้านอาหารเขาเขียนป้ายไว้ว่า ร้านอาหารอีสาน แต่พี่น้องเราเข้าใจผิดว่าเป็นร้านอาหารอิสลาม ครับก็เลยไปนั่งรับประทานอาหาร ในร้านอีสานเพราะเข้าใจว่าเป็นร้านอาหารอิสลาม จะเป็นเรื่องเขาแซวกันเล่นหรือจะเป็นเรื่องจริงอะไรไม่ทราบได้แต่ว่าวันนี้ครับมีพี่น้องอีสานที่เขาเข้ารับอิสลาม มาพบปะพูดคุยกับท่านพี่น้องด้วยประเด็นที่พี่น้องไม่สามารถจะเปลี่ยนรายการได้ในวันนี้เพราะเส้นทางเดินชีวิตของเขานั้นเร้าใจมากกว่าป้ายที่เข้าใจผิดซะอีกเพราะว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในวันนี้เนื่องจากว่าเขาเข้าใจอิสลามและก็เข้ารับอิสลามเพราะฉะนั้นครับเรื่องต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องเล่าไม่ใช่เรื่องเล่นแต่เป็นเรื่องจริงที่ผมจะได้แนะนำให้ท่านพี่น้องได้รู้จักกับแขกของเราวันนี้ เขาชื่ออุมัรแสงสารวัตรครับ เชิญบังมัดครับทักทายให้สลับกับพี่น้องครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับชื่ออุมัรแสงสารวัตรนะ
ครับผม
ชื่อนี้นามสกุลนี้เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนขอนแก่นครับ
เป็นขอนแก่น
คนขอนแก่น
แล้วก็ไปไงมาไงถึงเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
อ่าก็พอดี พี่สาวเขาเดินทางเข้ามากรุงเทพตั้งแต่ ก่อนนั้นแล้วพอดีเราเรียนจบ
ครับ
อ่าเรียนเราเรียนจบแค่ป หก แบบพอดี พี่สาวเขาได้ ได้ลูกชายพอดีเขาทำงานแล้วไม่มีคนดูแลลูกให้เขา
อ่ะ ครับ
เขาเลยชวนเข้ามากรุงเทพพอดีก็เรียนจบพอดีได้อยากมา
อืม
หาพี่ด้วย
อ่ะฮะ
อ่าก็เลยเดินทางเข้ากรุงเทพมา
บางอุมัรก็มาในฐานะคนมาช่วยดูแลหลาน
มาช่วยดูแลหลาน
ครับอยู่ที่ไหนครับผม
อืม อยู่ที่สุเหร่าบางมะเขือพระโขนงครับ
อยู่ที่สุเหร่าบางมะเขือมาถึงอยู่ย่านสุเหร่าบางมะเขือนะ
อยู่ย่านสุเหร่าบางมะเขือ
ไม่ได้ไปกินนอนอยู่ในสุเหร่าบางมะเขือนะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่
ครับพี่สาวมาตั้งรกรากอยู่แถวสุเหร่าบางมะเขือ
คือเขามาตั้งรกรากอยู่ที่นั่นมามาเช่าบ้านแล้วก็ทำงาน
พี่สาวที่เข้ารับอิสลามไหม
ยังยังครับยังยัง
อ๋อแต่ว่ามาอยู่ย่านสุเหร่าบางมะเขือนะ
ย่านย่านสุเหร่าบางมะเขือ
และอุมัรก็มาช่วยดูแลลูกของเขาก็คือหลานของเรา
ใช่
แล้วยังไงครับผม
ก็มาดูแลหลานพอดีดูแลปุ๊บก็ พอหลานเข้าเข้าได้ประมาณเจ็ดหรือแปดขวบนี่ก็เออเขาต้องเข้าโรงเรียน
อือฮึ
พอเข้าโรงเรียนก็เลยก็เลยเรื่องไม่ยุ่งยากก็เลย พี่สาวก็เลยหางานทำให้
อือฮึไปทำอะไรไปทำอะไร
ก็เลยเออ ก็เลยไปฝึกเย็บผ้าเออ
ครับผม
ตอนแรกเขาก็ไปเช่าซ่อมอู่รถเออซ่อมรถมอไซค์นี่แหละพอดี ตัวผมก็ก็เปื้อนอะไรแบบนี้ก็เลยใจก็ไม่ชอบเท่าไหร่
ไม่ชอบ ๆอะฮะ
อ่า
ๆ
พอดีก็เลยมานั่งคอยแป๊บหนึ่งพอดีพี่เขยเขารู้จักกับคนที่เขาเย็บผ้า
อือฮึ
เขาเลยชวนเออก็เลยไปฝึกไหมก็เลยไปตัดสินใจ
อืม ฟังดูผู้ชายเย็บผ้าเนี่ยมัน มันดูแปลกๆ
อืม
มันเย็บเย็บผ้า
แปลก
เย็บผ้าอะไร เย็บผ้าอะไร?
เย็บผ้าคือไปไปฝึกไปฝึกยังไม่ยังยังไม่ได้เป็นช่างคือไปเป็นคนซื้อของอะไรแบบนี้แหละก็ซื้อด้ายซื้อซื้อด้ายซื้อเข็ม
อือฮึ ๆ ที่ ที่เขาตัดเย็บเสื้อผ้ากัน
ครับ
เสื้อผ้าคือเสื้อพวก เสื้อชุดแบบนี้ หรือเสื้อ เสื้อผ้าแบบไหน?
เสื้อผ้าชุดแบบนี้แบบนี้เออ
อา โอเคครับก็อา โอเค ผู้ชายก็เป็นช่างตัดเสื้อผ้าได้ก็
อ่า อ่า
ก็ไม่มีปัญหา เสร็จแล้วได้เป็นช่างไหม?
นี่ ได้แล้วก็ฝึกประมาณสองปี
อือฮึ
สองปีก็ได้
ได้เป็นช่าง
ได้เป็นช่าง
ช่างตัดนะ
ช่างช่างช่างเย็บก่อน
อ๋อ ช่างเย็บ อา ช่างเย็บช่างเย็บ
ต้องต้องต้องช่างเย็บก่อน
อะฮะ ๆ
พอพอเย็บเย็บเสร็จเขาก็ให้เงินตีเงินเดือนให้
อือฮึ
ตีเงินได้ประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งเขาก็เราเย็บเก่งแล้วเขาก็แบ่งเป็นรายตัว
อะฮะ
เป็นรายตัว
ครับ
เป็นรายตัวแล้วทีนี้ก็เลยต้องเดินทางพอรู้ว่าเก่งก็ไปที่อื่น
อะ ไปที่อื่น
ไปสมัครไปสมัครร้านร้านที่ดังๆ
อา อ๋อ
ก็ร้านที่ดังๆที่แถว
ๆ ๆ ๆเพราะ เพราะสมัยก่อนนี่มันมีร้านตัดเย็บเสื้อผ้า
อ่าเยอะเจออยู่ที่แถวเจริญผลอ่าแถวเจริญผล
ไม่เหมือนสมัยนี้ อะฮะอ๋อๆชื่อดังครับผม
เสื้อที่เจริญผลช่วงนั้นจะเยอะมากร้านร้านเสื้อผ้าก็ไปฝึก
อือฮึ ครับ
ไปแบบไม่ใช่ไปฝึกนี้เป็นช่างพอรู้เรื่องแล้ว
อือฮึ
ก็เลยไปฝึกเย็บที่นั่น
อือฮึ
เย็บที่นั่นประมาณปีกว่าอ่าปีกว่าปุ๊บพอดีคนที่เป็นคนตัดเป็นหัวหน้างานน่ะ
อืม อือฮึ
มีคนมาติดต่อเขา
ครับ
ที่จะต้องให้ไปทำงานที่ซาอุอาระเบีย
อ๋อ อะฮะ ๆ อา ๆ ๆเริ่มจะดังแล้ว
อ่า
แล้วตกลงไปไหมไปไหม?
<chuckles> ก็เลย เริ่มก็ประมาณสี่หมื่น
ไป
ไปไปทำงาน
สี่หมื่น นี่ได้ สี่หมื่น บาทไทย
สี่หมื่นบาทไทย
ไปทำงานซาอุดีเนี่ยได้สี่หมื่น
ซาอุดี
บาทไทย
สี่บาท
แล้วก็ตกลง ไป
ไปพอดีเขาเขาเป็นหัวหน้าเป็นไปตัดแล้วนี่เขาต้องหาลูกทีมด้วย
อือฮึ
พอดีลูกทีมเขาก็เลยมาถามมาถามผมแล้วก็ได้เพื่อนอีกสองไปแล้วสองคนคนที่เย็บงานด้วยกันยังไม่ใช่เพื่อนกันรู้จักกัน
อุอุมัดนี่ใบเย็บนะ ไม่ใช่ใบตัด
ไปไปเย็บที่ไปเย็บ
เพราะเพราะไอ้รูปทรง ไอ้รูปทรงเนี่ยมันเป็นรูปทรงแบบเสื้อผ้าเมืองไทยไหม?
รูปเย็บเย็บไอ้ชุดผู้หญิงโต๊ะ
โต๊ะ ชุดอ๋อ ชุดผู้หญิง
ชุดผู้หญิงที่ที่ซาอุดีเขาจะมีแบบมาให้อยู่แล้ว
อะฮะ
มาให้คนที่คนที่เป็นหัวหน้าที่รับตัดเขาก็ชุดยาวชุดยาว
อืม ก็เราไม่ใช่ปัญหา เพราะเราแค่ แค่ แค่ช่างเย็บ
ใช่ช่างเย็บ
ตัดมีแบบมาให้อยู่แล้ว
มีแบบมาให้อยู่แล้ว
ทีนี้ทีนี้ ที่ ที่ไปเนี่ยเพราะอะไร เพราะอยากได้ ได้เงินเยอะ ๆ
อยากได้เงินเยอะ
ปัญหา ปัญหาหนึ่งของคนอีสานเนี่ย
ๆอ่า
คนอีสานเนี่ยชอบดื่มเหล้า
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนั้นไม่ได้ชื่ออุมัร ชื่ออะไรวันนั้นน่ะ?
ชื่อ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 ไอ้สุวรรณสุวรรณ
สุวรรณ อาทีนี้ทีนี้สุวรรณ
อ่าสุวรรณ สุวรรณหรือ
วันนั้นนะสุวรรณนะ
อ่าเรียกเรียกก็ในชื่อนั้นก็เรียกวัดวัด
อยาก อ๋อ ไม่เรียกวัด
ชื่อก็เรียกวัดไอ้
คน คน คนจะรู้จักกันชื่อวัด
เออชื่อวัด
ทีนี้ ทีนี้วัดเนี่ย อยากไปซาอุเพราะอยากได้ตังค์เยอะ
อยากได้ตังค์เยอะ
แต่ปัญหาปัญหาในตัวคนอีสานคือมักจะชอบดื่มเหล้า
อ่า
แล้ววัดวันนั้นชอบดื่มเหล้าไหม
หมดช่วงก่อนไปนี่ก็เต็มที่
แต่
<chuckles> เต็มที่
ที่ ปัญหาที่จะถามก็คือว่าแล้วไปอยู่ซาอุดีเนี่ยมันมัน มันรู้ไหมว่าจะดื่มเหล้าได้หรือไม่ได้
อ่า เนี่ยตอนนั้นไม่รู้คือตั้งใจที่จะไปทำงานเพื่อหาเงิน
อ่ะ
หาเงินเฉยๆ
ครับ ครับ
หาเงิน
ไม่ได้คิดอย่างอื่นนะ
ไม่ได้คิดอย่างอื่น
เอาโอเคตกลงไป
อ่าไป
นี่วันที่ตอนที่ไปอยู่ดื่มเหล้าได้ไหม
อ๋อในในที่ที่เข้าไปคนอยู่เก่าเขาก็มีนะ
อืม
มีนะแต่แต่ก็เดือนสองเดือนจะมีทีช่วงนั้นเขาจะหามาได้โดยเราก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน
เออมันมาจากไหนรู้ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แต่เพียงแต่เขาบอกว่ามีคนที่ต้ม
อ๋อมีคนต้มเองต้มเอง
มีคนที่ต้มอ่ามีคนที่ไปต้ม
ไม่ได้สั่งเหล้าไปนะ
ไม่ไม่ไม่
ต้มเองต้มเอง
ต้มเอง
เท่ากับต้องลักลอบไหม
ลักลักลอบผมผมเนี่ยเป็นคนไปเอาเอง แล้วก็แล้วทีนี้แล้วที่ที่ที่ไปเอาคือมันจะเป็นขวดน้ำที่ใสเหมือนน้ำนี่แหละ
อ๋อ
ก็ขี่จักรยานไปเข้าหลังหลังแคมป์
อือฮึ
หลังแคมป์แล้วแล้วก็มาร่วงที่หน้าสุเหร่าเลยนะผม
อ๋อเหรอเหล้าเหล้าร่วง
<chuckles> เหล้าร่วง
เอาเหม็นฟุ้งสิ
ไม่แต่ไม่แตกกันไม่แตกมันร่วงลงไปก็เป็นขวดน้ำ
อ๋อเอาไม่แตก อ๋อ
พอดีผมก็ลงไปหยิบ
อะฮะ
ลงไปหยิบก็มาที่ที่ทำงานกันต่อ
อ๋อ
แต่มันเป็นเหล้าที่ต้มก็เหมือนกับ
เหล้าขาว
เหล้าขาวแรง แต่มันก็ไม่ไม่เหมือนที่เพราะที่บ้านเรามันเยอะแยะหลายหลายรสอยู่แล้ว
อืม คือคือไม่ได้กินดื่มง่ายๆเหมือนบ้านเราแต่ว่าก็มีได้กินได้ดื่มแล้วเมากันหัวจะน้ำไหม
อ่า มี เมาก็ มันก็แบบลาน้ำมันก็ไม่ลาน้ำพ่อยมันก็มีแค่นั้นเพราะไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ทีนี้พอเมาเนี่ยมันต้องเสียงส่งเสียงเอะอะโวยวายอะไรป่ะ
มีมันก็มีคุยกันส่วนมากอะ
เอา แล้วก็ แล้วก็ไม่มีเรื่องมีราวเหรอ
ไม่ไม่มีไม่มีเพราะเพราะเพราะที่ที่ซาอุดีมันแบบไม่มีอยู่แล้วถ้าที่ตอนที่ไปทำงานนะ
ถ้า ไม่ใช่ที่ถามเนี่ยเพราะความเมาเนี่ยมันไม่เป็นปัญหาเหรอ ทำให้เกิดเรื่องเกิดราวคนจับได้เนี่ยไม่เป็นเรื่องเหรอ
โอ้ เป็นเป็นเป็นแต่
มีมีมีเหตุเกิดด้วยเหรอ
มีเหตุเกิดก็เกิดก็ส่งกลับเขาก็ส่งกลับส่งกลับ
อ๋อส่งกลับ
ส่งกลับแต่
ส่งกลับเลยนะ
ส่งกลับเลย
ในในชุดนั้นมีไหม
ในชุดผม มีไม่ไม่มีแต่อยู่แคมป์อีกแคมป์หนึ่งมีเขาคือเขาจะ
อ๋อครับครับ คือถ้าเขาจับได้เขาไม่เอาไว้นะ
ไม่เอาไว้
มันเป็นความผิดของกฎหมายบ้านเมืองเขา
กฎการบ้านเมืองเขาคือคือคือถ้าเห็นถ้าเกิดเห็นแล้วก็เมานี่เขาส่งกลับเลยส่งกลับ
ทีนี้ อ่า อืมครับแล้วมีปัญหาอะไรกับวัดไหมตอนนั้น
ไม่ไม่ตอนนั้นผมพอได้ได้กินได้ดื่มเขาก็อยู่ในแคมป์เลยไม่ได้ออกไปไหน
อือฮึอือฮึ
ส่วนมากไม่ได้ออกแต่คนที่เขาออกไปคือเขาไม่ได้แบบมันไม่มีไม่ใช่ไปเที่ยวไม่มีที่เที่ยวเหมือนเมืองไทยหรอก
นะฮะ
เพียงเข้าไปก็ไปเล่นการพนันนั่นแหละคือคือเหมือนกับ
อ่า
คือคืออีกแคมป์หนึ่งก็จะมีการพนัน
ภายในแคมป์ตัวเอง
ภายในแคมป์ตัวเองคือคือต้องออกจากแคมป์แล้วไปอีกตึกหนึ่งพูดง่ายๆมันจะมี
อ่าฮะ ไอ้เรื่องดื่มเหล้าไอ้เรื่องเล่นการพนันมันผิดกฎหมายของซาอุดี แล้วไอ้เจ้านายเราหัวหน้าเราเนี่ยมีการประกาศกับพนักงานหัวหน้างานพนักงานไหมว่าห้ามนะห้ามดื่มเหล้าห้ามเล่นการพนันนะแต่ก็ไม่ไม่ฟังกัน
อ่า ห้าม ห้ามแต่แต่ แต่ก็ไม่ฟังเพราะเพราะเพราะที่ห้ามนี้เขาห้ามตรงนั้นแต่เจ้านายจะไม่เข้ามาอยู่แล้ว
อือฮึ
คืออยู่ในแคมป์นี่ก็มีแต่คนไทยอยู่รวมกัน
อ๋อ ครับครับตำรวจตำรวจไม่มีเข้าไปยุ่งอะไรยามเยามไม่เกี่ยวข้อง
สักเหมือนกับตึกเหมือนกับตึกเออ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็
อาทีนี้ถามหน่อยว่า คนอีสานจะไปอยู่ซาอุดีครับ นอกจากเรื่องดื่มเหล้า เรื่องการพนันแล้วเนี่ย
เออ
มันมีปัญหาอะไรกับชีวิตของคนอีสานไหม?
เออ
ที่ความยุ่งยาก ความลำบาก ไม่ได้กินหมู ไม่ได้อะไรเนี่ย มี มีปัญหาไหม?
อ๋อไม่ไม่ที่ที่ไปนะ
ครับ
ที่ไปเขาไม่ไม่มีไม่มีคือคือเขาจะสรรหาแบบแครอทก็มาทำส้มตำกันกิน
อะฮะ ๆอา
เอาแครอท
ๆ ๆ
เอาแครอทก็จะมีร้านอาหารไทยก็มีส่งปลาร้าไปอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
ส่งปลาร้าไปอยู่แล้ว
ก็สรุปว่าไม่ได้ลำบากอะไร
ไม่ไม่ลำบากอะไร
แต่หมูไม่มีกิน
ไม่มีไม่มี
ไม่กินหมูนี่เดือดร้อนไหม?
อ๋อคือคือช่วงนั้นในความรู้สึกไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเดี๋ยวไม่มีมีไม่มีมันมันไม่ได้คิดไงเพราะเราไม่รู้ว่าว่ามันเป็นรูปแบบไหน
อา อะฮะ ๆ
ที่ว่าเพราะตอนนั้นผมยังไม่ได้รับรู้ที่ที่ยังไม่ได้เข้ามารับอิสลามนี่ยังไม่รู้ว่าคือคือเหมือนแต่ก่อนก็รู้แค่ว่าอิสลามแขกไม่กินหมูแค่นั้นเองคือคือเราไม่รู้ว่าความหมายแบบไหน
อือฮึ ๆ อะฮะ ทีนี้ทีนี้พอเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อ่า
เราไม่ได้กินหมู ไม่ได้กินเหล้า ไม่ได้เล่นการพนัน
อ่า
มีปัญหาอะไรกับชีวิตไหม?
อ๋อ
ยุ่งยากไม่อยากอยู่แล้วกลับบ้านดีกว่า มีไหม?
อ๋อช่วงช่วงสองสามเดือนแรกก็อ๋อแทบนั่นเหมือนกันแทบ
เออ อะฮะ
แทบเราแทบจะเครียดเหมือนกันแต่อยู่ไปเรื่อยมันก็ชินไปเอง
ครับครับ
มันก็ชินไปโดยที่แบบ
อือฮึ
เพราะมันเป็นสิ่งที่บังคับอะเพราะสามเดือนก็ไม่ได้ออกจากแคมป์เลย
อืม เหล้าก็นาน ๆ กินที
อ๋อที่แท้กินเหล้านี่คืออยู่เป็นปีแล้วนะ
เหรอ
เป็นปีถึง
อ้าวอด อดได้ อดได้เหรอ?
<chuckles> ก็ช่วงมันช่วงไม่ช่วงที่ผมไปยังไม่ไม่หนักเท่าไหร่
ครับ อาโอเค
ยังยังยังเหมือนกับช่วงช่วงนั้นยังเพิ่งเป็นเป็นช่างเรื่องการสังสรรค์ยังไม่เท่าไหร่
ครับแล้วก็อยู่ในซาอุดีกี่ปี?
อืม ประมาณ ปีสองปีสองปีครึ่ง
ครับ แล้วทำไมถึงต้องกลับอะ?
อ๋อต้องกลับก็เรื่องคดี คือเรื่องช่วงที่ผมกลับคือเรื่องไอ้คดีเพชรที่
เพชรซาอุ
เพชรซาอุ
คนไทยไปขโมยของเขา
เออก็ช่วงนั้นช่วงนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องแต่เพียงแต่มาตอนที่หลังนี่เองที่ข่าวข่าวไปถึงโน่น
แล้ว ข่าวออก อะฮะ
ไปถึงโน่นว่าเขาจะ retire คนไทยแล้วอะไรแล้วเจ้านายไปบอกเองคนที่เป็นหัวไอเป็น
อ๋อ อือฮึ
เจ้านายที่เขาไปบอกว่าจะไม่รับ
ครับ
นั่นแล้ว
ด้วยกับคดีเพชรซาอุ ที่คนไทยไปขโมยของเขา
อ่า เขามาบอกครั้งแรกว่าเรื่องคดีเพชรยังเขาจะหาถ้าได้คืนก็ตอนนั้นยังไม่ไม่ถึงกับนั่นนะก็เกือบปีเกือบปีเหมือนกัน
อ๋อเขาหาก่อน ถ้าได้คืนคนไทยก็อยู่ได้ แต่ถ้าไม่ได้คืนคนไทยต้องกลับ
อ่า ต้องกลับ
เสร็จแล้วอุมัรก็ต้องกลับ
ต้องกลับ
ครับ แล้วก็ มัน มัน มันกลับมานี่ดีหรือไม่ดีกว่า เพราะอยู่ตรงนั้น หนึ่ง ได้เงินทอง ได้ทองเยอะแยะนะ ได้เงินเยอะ
เออ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้กินดื่มเหมือนกับอิสระเสรีในเมืองไทย
ใช่
อุมัร ส สรุปได้กับตัวเองไหมว่ากลับมาเมืองไทยดีกว่าหรืออยู่นู่นดีกว่า ตอนนั้นตอนนั้น
อ๋อ ตอนนั้นตอนนั้นใจกลับมาก็อยากจะกลับไปอีก
อ้อ
คือใจคิดอยู่ต้องหาทางที่จะไปว่าไปไปไหน จะกลับที่นั่นก็คงคิดว่าจะหาช่องทางที่จะกลับไป
เพราะอะไร เพราะอะไร อยากได้เงินหรืออย่างอื่นด้วย
เพราะเพราะมันก็เหมือนกับทำที่นั่นมันเริ่มจะคุ้นเคยขึ้นมาแล้วไงอยู่
อือฮึ ครับ
อยู่แบบ อยู่แบบอิสระอยู่แบบสบายสบายไม่มีอะไรเพียงแต่ว่า
อือฮึ
เพียงแต่ว่าจุดจุดที่ที่อยู่ของปีหลังนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าไป ไปเล่นการพนันหรือไปกินเหล้ามันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ครับไม่มีอะไรเสียหายเงินทองก็อยู่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
อ่าไม่มีอะไรเสีย ใช่
สรุปแล้วจำเป็นต้องกลับแล้วก็อยากไปใหม่
เพราะ
แต่ก็ไม่ได้ไป
อ่าอยาก ไม่ได้ไป
แล้วมาทำอะไรในเมืองไทย
ก็มาก็พอกลับมาปุ๊บพอทุนเหลืออ่าพอทุนเหลือก็พอเป็นช่างก็ตัดได้อะไรได้แล้วก็เลยมาเปิดร้านทำเอง
อือฮึๆ อา เป็นเถ้าแก่แล้วตอนนี้ <chuckles> อะฮะเถ้าแก่วัด
อ่า อ่าก็มาเปิดร้านทำเอง
เถ้าแก่วัด อะฮะ
อ่าแล้วแก่วัดก็มามาเปิดร้านตอนแรกก็มาทำอยู่ที่ ที่ไอ้ประวิไอ้ซอยประวิตรที่อุดมสุข
ครับผม อือฮึ
ก็เปิดร้านตามคอนโดธรรมดาก็รับทำ
อือฮึ
อ๋อ
ครับ
พอรับทำเสร็จก็เลย พอช่วงนั้น ลูกสาวก็เริ่มจะ ตอนตอนที่ไปตอนที่ไปนี่เมีย เมียกำลังท้องพอดีนะตอนที่ไปปีนั้น
อือ ฮึ ๆอ๋อ คร
อืมั
บ ๆ ๆอา
พอดีปีสามหนึ่ง
อือฮึ
พอดีลูกสาวก็เลยต้องมาเรียนจะมาเข้าเข้าที่โรงเรียนวัดทุ่ง
ครับ
แต่พอดีโรงเรียนเต็ม
อืม
โรงเรียนเต็มก็เลยมาเรียนให้ลูกสาวเรียนที่ศาสนู อ่า
อ้าว เหรอ อ๋อไม่ได้เป็นมุสลิมอะนะแต่ไปเรียน
เออ ยังยัง
เรียนศาสนู
ศาสนูพอได้ตอนเลี้ยงแบบเราเด็ก
อา โอเคๆ
แบบไอ้เด็กอ่อนที่ไอ้ อนุบาลน่ะนะที่รับเลี้ยงไอ้ที่เรียน
อือฮึ
เรียนเตรียมเตรียมอนุบาลก็เลยมาฝากที่นั่น
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
พอดีอยู่ที่ที่อุดมสุขยังไกลช่วงนั้นไกลก็ ก็เลยว่าเออก็เลยมาหาบ้านแถวนี้
ครับ
หาบ้านแถวใกล้ๆ
อืม
ก็เลยแวะมาได้บ้านแถว แถว
ใกล้ ๆโรงเรียน
สุภเอ่อใกล้โรงเรียน
ก็เปิดร้าน
พอเปิดร้าน
อะฮะ
ตัดเสื้อผ้า
ครับผม
เออ
แล้วดีขึ้นไหม?
ก็ไปเรื่อยๆมันก็หาแบบมันจะจะใหม่ๆก็อาจจะยุ่งยากหน่อย
ครับ
ก็เลยก็เลยขับ ก็เลยหาเสื้อมาขับมอไซค์รับจ้างด้วย
อาขับวินมอไซค์
ขับวินมอไซค์
เป็น เป็นเถ้าแก่ร้านด้วย ขับวินมอไซค์ด้วย แล้วยังไงครับผม?
<chuckles> ก็ขับวินมอไซค์ช่วงนั้นก็เพื่อนฝูงก็ เยอะคือพอพอขับวินเพื่อนเยอะ
อืม
ก็เฮฮากันบ่อย
เฮฮาบ่อย ก็คือเฮฮาด้วย
เออ ด้วยแอลกอฮอล์เลย
แอลกอฮอล์ สรุปแล้วที่ไปอยู่ซาอุดีมานี่ อด ๆ อยาก ๆ เรื่องเหล้า แต่พอกลับมาเนี่ย
เออ
ปรากฏว่ากลับ กลับมาใหม่
กลับ กลับมาใหม่
ดื่มใหม่
เริ่มใหม่
เพราะเจอเพื่อนฝูง
เจอเพื่อนฝูงเจอเจอเพื่อนฝูงก็ต้องไป
อ้าวครับ
ไปแบบตามธรรมดาตามกลุ่มที่ไปตลอดเออหากันไป
อ้าวเฮฮากันไป ครับผม
พอพอตอนหลังก็ มันไปเต็มที่ก็กลับก็หนักเมาหนัก
อา
ก็เลยซ้อนท้ายซ้อนท้ายมอไซค์เพื่อนมา
ครับผม
พอดีรถก็เกิดอุบัติเหตุ
คน คนขับก็เมา
คนขับก็
คนซ้อนก็เมา เกิดอุบัติเหตุถึงขั้นไหนครับผม?
อ่า ก็ ถึงขั้นที่รถล้มเลยแล้วเพื่อนก็คนที่ขับคือแขนแขนหัก
แขนหัก
แต่ผมพอดีผมก็ไม่รู้เพราะผมหลับอยู่ข้างหลัง
อ๋อ อ้อ
ก็เลยล้มลงไปก็เลยช่วงจังหวะล้มไปก็ไม่ตื่นเลยคือพอดีหัวไป
ฮะ
เสียบกับก้อนหิน
ครับ
ไปเสียบกับก้อนหินก็เลยเข้าโรงพยาบาลที่บางนา
สลบไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ตัวตั้งแต่นั่นเลย
อะฮะ แล้วเป็นยังไง?
ก็มาฟื้นอีกทีก็นั่นแหละที่ฟื้นมาที่ก็ไม่รู้เรื่องจำใครไม่ได้เหมือนกัน
สมองเบลอไปเลย
พอสมองเบลอก็ก็เข้าขึ้นมานี่แพทย์ก็พันหัวแล้วพัน
ครับ อ๋อมารู้ตัวอีกที
พันหัวแล้วแต่ตื่นขึ้นมา
จำใครไม่ได้
จำใครไม่ได้คนทั้งวินก็ไปไปเยี่ยมแต่ก็ไม่ไม่รู้จักเขาคือนั่งเฉย
ครับ อืม
นั่งเฉยก็จนจนครบไปตามพรบก็พอดีพอจะไปโรงพยาบาลก็ให้กลับ
ครับ อา ใช้สิทธิ์ อา ต้อง หมดสิทธิ์ก็ต้องออก
หมด แต่สิก็กลับมานั่งอยู่บ้านเพื่อนก็ไปเยี่ยมก็ไม่ไม่ทักใครไม่รู้จักใคร
อา
นั่งคุยธรรมดา
ครับ นี่คือฤทธิ์เหล้าพี่น้องครับ นี่คือฤทธิ์เหล้า
อ่า อืม
ครับผม เสร็จแล้วก็มันหายยังไงได้
ก็เลย
ฟื้นกลับยังไงได้อะ?
ก็ต้องมานั่งรักษาอยู่เป็นปี
ครับ
รักษาคือต้องไปที่เลือดศิลป์เลือดศิลป์แล้วก็
อ๋อย้ายโรงพยาบาลที่เป็นของรัฐถูกหน่อย
อยู่ตรงนั้น
ก็ได้เมีย ภรรยาเนี่ยเป็นคนดูแล
ดูแล
ครับผม
ลูกก็ต้องไปโรงเรียนช่วงนั้นก็เวลามันก็ไม่มีที่ทำงานวินก็ไม่ไม่ได้ขับแล้วเพราะมัน
ครับ ครับ
สมองมัน
สรุปแล้วครับ รายได้ของตัวเองเนี่ยมันลดแล้ว เพราะตัวเองไปเมาเหล้ารถคว่ำไม่รู้เนี่ย
อืม อ่า
ก็ได้ภรรยาแหละเป็นคนที่ดูแล แล้วยังไงต่อไป
อ่า ก็มันก็ดูแลกันอยู่สักพักมันก็พอพอฟื้นพอหายดีปุ๊บอืมพอพอได้ปีกว่าก็พอหายดี
อา ครับ
หายดีก็กลับมาทำงานอย่างเก่าก็ต้องไปทำงานข้างนอก
ครับ อือฮึ
ไปบางทีก็ไปตัดตามโรงงานอย่างเงี้ยบางทีงานมันเยอะสมองมันคิดไปมาก
อืม
คิดแบบพอแบบกางเกงจะมาแบบไหนนั่งคิดปุ๊บมันก็คิดไม่ออกก็ทำได้แค่แค่เดือนสองเดือนเขาก็ต้องให้ออกเพราะเราทำไม่ทันตามที่เขาต้องการ
อืม อ๋อ ครับๆเพราะตอนนี้ไม่ได้เป็นช่างตัด
เราก็เลย
ไม่ใช่เป็นช่างเย็บอย่างเดียวแล้ว
อ่า
ตัดด้วยไหม
ตัดด้วยตัดด้วย
ออกแบบความคิดอะไรด้วยนะ
ออกแบบความคิดด้วยพอดีมันมันตอนที่เปิดร้านเราก็ออกแบบอยู่แล้วรู้รู้แบบหมดแล้วไงพอดีมาเกิดอุบัติเหตุสมองก็เลยไม่ค่อยดี
ทำไม่อือฮึ ครับ อือฮึครับผม
สมองไม่ค่อยดีพอไปคิดแบบที่ที่โรงงานเขาจะมีดีไซน์บอกมาแล้วเราก็คิดไม่ออกมันก็ปวดหัว
อือฮึ ทำแล้วไม่ไม่ ไม่โดนใจเจ้านายก็เลยต้อง เขาให้ออก
เออเขาให้ออก
แล้วชีวิตดำเนินต่อไปยังไงอะ?
เออคิดกลับมาทีไรเมื่อเราทำงานไม่ได้เงินทองก็ร่อยหรอเงินรายจ่ายมันก็ไม่ค่อยนั่นแต่ก็ยังก็ยังไม่คิดก็ยังไปเวลามาปุ๊บก็ไม่เข้าบ้านก็ต้องไปหาเพื่อน
อือฮึ อา
อืม
หาเพื่อนก็เข้าวง
เออเข้าวง
จาก จากวันที่รถล้ำ ล้มไปเนี่ย จำใครไม่ได้ครับ
อ่า
รักษาตัวมาเป็นปีกว่าแต่พอฟื้นตัวกลับ
เออ กลับ
กลับเข้าไปใหม่อีก
เข้าไปใหม่
ตอนนี้เหตุการณ์ครั้งที่สองนี่เป็นไง?
การที่สองก็กลับมาก็มันก็มีปัญหาทะเลาะกับลูกเมียอะไร
เพราะเมียทนไม่ไหวแล้วนะพี่
ทนไม่ไหวแล้ว
ฉันรักษาพี่มาเนี่ยปีกว่านะ
เออ เออ
พอพี่หายดีพี่ก็กลับไปซ่าใหม่
อืม
ก็ไม่เอาแล้วอุมัรโบกมือบ๊ายบาย
เนี่ย บ๊ายบาย
จบกันไปกับภรรยาคนแรก
กันแรก
ครับ ทีนี้เป็นโสดแล้ว เป็นโสดนี่ยิ่งสนุกเพิ่มขึ้น เดี๋ยวคิดอะไรได้บ้างไหม?
เพื่อตอนเป็นโสดก็ยังไปทำงานทำงานที่ที่ที่พอตอนพอตัดได้พอสมองก็เริ่มพอจะนั่นขึ้นแต่แต่เวลาเวลากินเหล้าปุ๊บมันก็จะไปอีกรูปแบบหนึ่ง
อา แต่เวลา <chuckles> แต่เวลาหายเมาก็พอจะคิดงานได้บ้าง
ไป ขึ้นงานได้บ้าง
อา ไปทำงานให้เขาแล้วยังไงครับผม?
ทำงานให้เขาแล้วแล้วทีนี้มาตอนหลังก็ก็มันก็ไม่ไหวแล้วทีนี้ก็เลยไปสมัครแถวพาพาราไดซ์งานตามห้างเขาก็โอเคเขาก็เห็นเราตัดตอนแรกก็ออกแบบได้อะไรได้ก็โอเค
อือฮึ ๆ อือฮึเพราะมีฝีมืออยู่บ้าง
มันก็ไม่ไม่ไม่ตกช่วงนั้นมันก็ยังพอทำได้
ครับ แต่เสียคนน่ะเพราะเหล้า
อืม
แล้วก็เสียเมียก็เพราะเหล้า
อืม
ทีนี้กลับมา อ้าว พอมาเริ่มต้น อ้าว โชว์ฝีมือ ปรากฏว่าเป็นยังไง?
จบฝีมือแล้วทีนี้เจ้านายคนที่คนที่นี่เขาเขามีพนักงานที่ต้องผมตัดอย่างเดียวช่วงที่เข้าไป
ครับผม
พอดีสักพักเขาก็ต้องให้จ่ายเขาจ่ายงานนอกอยู่แล้วใช่ไหมเขาจ่ายงานนอกทีนี้วันนั้นเขาส่งเขาให้มอไซค์มาเอาพอดีมอไซค์คนที่ไปส่งประจำนี้ไม่เขาก็ไปธุระก็เลยไม่ได้เข้ามารับงาน
อือฮึ ครับ
แต่เจ้านายก็บอกว่างานนี้จะเอาเสื้อเสื้อตัวนี้จะเอาก็เลยเอาไปส่งให้ช่างคนนี้ได้ไหม
อืม ใช้
เออใช้ผมไปอ่า
อุมัรเนี่ย แทนมอไซค์รับจ้าง
อ่า
ไปส่งงานชิ้นนี้
ไปส่งให้
ให้กับใคร
ให้กับช่าง
ให้กับช่างเย็บ
อ่าแต่ช่างเย็บ
ครับผม
ผมก็เลยต้องไปส่งให้เขา
ช่างเย็บคนนี้คือใคร?
คือคือลาล่าภรรยาทุกวันนี้แหละ
คือลาล่าภรรยาทุกวันนี้
อ่าที่
นี่คือจุดเปลี่ยนของชีวิตแล้ว
อืม
นี่คือเริ่มที่จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตแล้ว
จุดเปลี่ยน
จากกินเหล้า
อ่า
เสียอะไร เสียสมองไปส่วนหนึ่ง
อ่า
กับความจำในส่วนช่วงนั้น แล้วก็เสียเมียไปเพราะเขาระอากับเราแล้ว
อ่า
จุดเปลี่ยนของชีวิตก็คือว่ามาเป็นลูกจ้าง เขาใช้ให้ไปส่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ใช่
ที่ชื่อว่า
ลาล่าหรือหรือคุณพานทองถึง
ลาล่า ครับ ก็ไปรู้จักกับผู้หญิงคนนี้
ก็ไปส่งงานให้เขาไปส่งงานให้เขาเรื่อย
ครับ อือฮึ
ส่งงานให้เขาจนว่าเออ มันต้องพอส่งงานสองเออเที่ยวสองเที่ยวแล้วทีนี้เจ้านายเขารู้ว่าบ้านทางเดียวกัน
ก็เลยใช้ตลอดเลยทีนี้
เออก็เลยบอกผ่านก็เอานี้ไปฝากให้ช่างด้วยแล้วกัน
ก็กลายเป็นความแค่
เออ
จากคนที่รู้จักกลายเป็นคนที่เริ่มจะสนิทสนม
อืม สนิทสนม
แล้วเธอเป็นมุสลิมะไหม
ก็ตอนตอนที่เข้าไปก็เห็นเขาเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็คุมฮิญาบออกมารับงาน
อ๋อ
ออกมารับงานแต่ก็เอ่อเป็นมาแล้วแต่ผมก็ยังเฉยๆตอนนั้นยังแค่เออพอรู้ว่าเออเราก็อยู่ที่ที่ตอนที่อยู่ที่สุภาพงศ์นี่ก็อยู่กับอิสลามอยู่แล้วมาแต่ไหนตั้งแต่เข้ามาอยู่กับพี่สาวก็
ครับเธอเป็นมุสลิมะ อ่ะฮะ อยู่บางมะเขือก็เห็นอิสลาม
อิสลามอยู่แล้ว
อยู่ตรงไอ้ไอ้ร้านเสื้อผ้าแล้วก็เป็นก็อยู่ย่านของคนมุสลิม
อ่า อืม
ไปเจอเธอคุมฮิญาบก็อ่ะก็ดีก็เป็นมุสลิมคนหนึ่งอ่ะ
อ่า
ครับผม
ครับผมแล้วก็ธรรมดาก็ส่งงานไปเรื่อยจนเริ่มสนิทสนมกัน
อือฮึ
สนิทสนมกันปุ๊บเขาก็เลยเขาก็รู้ว่าเราเราเราสนิทสนมมองเขาเขาเลยถามว่าเขาเลยถามว่าจะเข้าจะเข้ารับอิสลามไหมเรา
อือฮึอือฮึ
ถ้างั้นก็ต้องไปรับอิสลามนะถึงจะไอ้ถึงจะแต่งกันได้
เธอถามนี่เพราะว่าเหมือนกับเราแสดงอาการที่จะชอบเธอ
เออ อะไรที่ชอบ
เธอก็เลยบอกงั้นสนใจไหมคือถ้าสนใจในตัวเธอก็ต้องไปเข้ารับอิสลามก่อน
อ่า อ่า
ครับอ้าวแล้วก็ตกลงตอบคำถามของเธอไปว่าไง
เนี่ย ก็ก็เฉยเฉย
อืมอ่ะอ่ะ
เออก็เฉยๆว่าเออก็เฉยๆคุยก็มาส่งงานไปเรื่อย
อืม
พอเฉยๆตอนตอนตอนหลังเออเขาเห็นว่านั่นเลยเขาก็เลยบอกต้องพาไปที่สติชน
อือฮึ
เขาบอกเดี๋ยวจะพาไปที่สติชนเขาบอกงี้
ครับ
พอเพราะอย่างเขาก็จะอาศัยเรามอไซค์ไปที่สันติชนด้วยเขาไปเรียนประจำตั้งแต่
อ๋อ
เรียนตลอดเขาไปเรียนที่สันติชน
อือฮึอือฮึ อือฮึเขาเขาไปสันติชนเนี่ยเขาก็ไปเรียนเหมือนกัน
เขาก็ไปเรียน
ตกลงเธอเป็นมุสลิมเดิมมาไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเขาก็เป็นมุสลิมเพิ่งเข้าแต่เขาเข้าเกือบที่มารู้จักผมก็สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เข้าใหม่เหมือนกัน ครับแล้วรู้รู้จากจากการที่อยู่กินกับเธอมาเนี่ย
เดี๋ยว เออ
รู้เหตุผลไหมว่าเธอเข้ารับอิสลามเพราะอะไรอ่ะ
ก็เขาก็ไปเหมือนกับผมไปไปทำงานที่ดูไบ
อ๋ออ่ะอ่ะ
ไปทำงานที่ดูไบแล้วเขาก็ทำงานรับจ้างเขาก็ทำงานเป็นเป็นที่กับเจ้านายเห็นเจ้านายทำกับข้าวแล้วก็ไปละหมาด
อ่ะฮะ
ผู้เขาก็เลยติดตามพอเขาก็ซาบซึ้งในนั่นเขาก็เลยถาม
อือฮึ ครับ
แต่เขาก็รับอยู่ที่ดูไบเลยเขารับ
อ๋อเขาไปอยู่ใกล้ชิดคือคือไปเป็นลูกน้องของของคนอาหรับที่เป็นมุสลิม
คนอาหรับ อ่า
ครับเสร็จแล้วก็
เขาก็เข้า
ปรากฏว่าเธอก็เข้ารับอิสลาม
เข้ารับอิสลาม
ที่ที่นั่นเลยไหม
ที่นั่นเลย
โอ้ครับมาชาอัลลอฮ์
ที่ที่นั่นแล้วก็กลับมาเรียนที่เรียนที่ที่นี่ช่วงนั้นเขาได้ครบกำหนดที่เขาต้องบินกลับ
ครับ ครับ
เขาก็เลยกลับมา
ครับผม
เรียนที่สันติชน
ครับ แล้วเธอเองก็เป็นสื่อที่ให้เรานั้นก็เข้ารับอิสลามเหมือนกัน
ใช่
ครับ นี่คือชีวิตของอุมัรแสงสาวัตรครับ เหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนของอุมัรครับ จะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็สิ่งที่เขาจะถ่ายทอดและนำเสนอให้เรารับชมในวันนี้นั้น ผมบอกได้เลยครับว่าผมคุยกับเขามาก่อน หลังจากที่เขาผ่านเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง เขาเล่าให้ผมฟังด้วยกับน้ำตาครับ เขาเจออะไรมาพี่ครับ พักรายการสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาสู่ช่วงที่สองของใต้ร่มเงาอิสลามครับ อินชาอัลลอฮ์ครับผม ใต้ร่มเงาอิสลาม